ในวันนี้ก็จะเป็นช่วงตอบคำถามลูกค้าที่สอบถามเข้ามา ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า tostem ในรุ่น V70 เนี่ยมันดียังไง สวัสดีครับ ผมเพชรจากทีมงานคุณภาพ วันนี้ผมอยู่กับงาน tostem ครับผม ทางซ้ายมือผมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่าง Mock Up จากทางศูนย์ lixil นะครับผมได้มาจากทางศูนย์กลาง ก็คือจะเป็นรุ่น P7 กับรุ่น W70 ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็คือว่าเราขายดีทั้งคู่เลย ก็จะเหมาะกับงานบ้านเดี่ยว ครับผมทีนี้ครับผมก็ในส่วนของความแตกต่างเนี่ยที่เราเห็นชัดเจนสำหรับรุ่น P7 และรุ่น W70 เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้าง ซึ่งรุ่น W70 เนี่ยจะตัวเล็กกว่า โดยในส่วนนี้ก็จะมีผลในเรื่องของขนาด maximum ของตัวการผลิตครับผม อย่างเช่นบานเลื่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นไซส์ประตู ความสูงของ P7 เนี่ยจะได้เต็มที่ 3 เมตรเลย แต่ถ้าเกิดพอเป็น W70 เนี่ยจะถูกตั้งไว้ที่2เมตร40 เท่านั้น ทีนี้ก็ในส่วนของจุดแตกต่างบางส่วนก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่รุ่น P7 มี แต่รุ่น W70 ไม่มีฉะนั้นเรามาดูภาพรวมกันเลยดีกว่าครับผม ก็ดูของข้อดีก่อนแล้วกันในส่วนของรุ่น W70 ข้อดีข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของราคาที่ถูกลงมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบที่มีให้มากกว่า P7 ก็จะมีในส่วนของ ventilation ซึ่งเป็นบานระบายอากาศห้องครัว ในส่วนของบานเฟียม แล้วก็มีส่วนของบานเกล็ด glass louver แบบนั้นที่เพิ่มเข้ามา ในส่วนข้อด้อยนะครับผมก็ถ้าเทียบกันชุดต่อชุดเลยอย่างเช่น2ชุดนี้เป็นบานเลื่อนทั้งคู่ ก็จะเป็นเรื่องประสิทธิภาพของการระบายน้ำ แล้วก็ wind load ซึ่งถ้าเปรียบเทียบประมาณการเนี่ยมันจะด้อยลงไปอยู่ที่ประมาณ 15-20% ครับผมสุดท้ายนี้นะผมหากลูกค้าท่านใดเนี่ยต้องการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่วิดีโอ หรือว่าสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook หรือทางไลน์ก็ได้ครับผมตรงนั้นก็จะมีหน้าที่คอยตอบอยู่ สำหรับวันนี้ผมเพชรต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ